ครับความเจริญก้าวหน้าทางคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์เนี่ยทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของมนุษย์เนี่ยมันง่ายขึ้นนะครับก็คือสามารถสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกที่ทำให้เราเนี่ยสามารถทำอะไรได้ง่ายขึ้นนะครับพี่เคยถามตัวเองเหมือนกันว่าไอ้ในเรื่องเกี่ยวกับทฤษฎีสามเหลี่ยมเนี่ยนะครับว่าเเขาคิดทฤษฎีนี้ขึ้นมาเมื่อไหร่แล้วก็ ลักษณะของการประยุกต์ใช้หรือว่าการพัฒนาเพื่อนำทฤษฎีเนี้ยมาสร้างสิ่งประดิษฐ์หรือว่าเอ่อเอามาทำให้เกิดเกิดประโยชน์ต่อชีวิตประจำวันเนี่ยมันมันเอาไปใช้ทำอะไรได้บ้างหรือว่าการพัฒนาของมันเป็นอย่างไรนะครับทีนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าน้องๆได้อ่านหนังสือคณิตศาสตร์นะครับเรียบเขาเรียกว่าไล่ไล่เรียงมาเรื่อยๆนะครับตั้งแต่ประมาณม หนึ่ง ถึงม สาม เนี่ยน้องจะรู้ว่ามันจะมี นักคณิตศาสตร์ท่านหนึ่งชาวกรีกนะครับท่านชื่อพีทาโกรัสนะครับซึ่งมีชีวิตอยู่ก่อนที่ จะเกิดคริสตศักราชก็นานอยู่นะครับเป็นลักษณะหลายร้อยปีนะครับท่านคิดทฤษฎีเกี่ยวกับทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะครับเกี่ยวกับทฤษฎีของสามเหลี่ยมมุมฉากทีนี้เนี่ยนอกเหนือจากสามเหลี่ยมมุมฉากเนี่ยมันจะมีสามเหลี่ยมอีกชนิดหนึ่งนะครับซึ่งมีความสำคัญเราเรียกลักษณะของการเปรียบเทียบนี้ว่าสามเหลี่ยมคล้ายนะครับซึ่งพี่คิดว่าตัวลักษณะของทฤษฎีบทพีทาโกรัสและ สามเหลี่ยมคล้ายเนี่ย เป็นความรู้ที่เกิดมาเขาเรียกว่าเกิดมาควบคู่กันแล้วก็เดินไปด้วยกันเพราะว่ามันสามารถถูกนำไปใช้ประโยชน์เอ่อคล้ายๆว่าควบคู่กันไปได้ตลอดนะครับทีนี้เนี่ยจากทฤษฎีทั้งต้นเนี่ยก็คือมันจะไปบรรจบมาที่ปัญหาข้อ ห้าสิบเอ็ด นะครับนักเรียนในเรืออากาศอัคเดชยืนอยู่ห่างจากต้นสนต้นหนึ่งนะครับเป็นระยะ สิบหก เมตรใช้กล้องส่องทางไกลส่องไปข้างหน้านะครับแล้วก็เขาแหงนมองเนี่ยเห็นยอดต้นสนอยู่แนวเดียวกับยอดเสาไฟแรงสูงด้วยเสาไฟแรงสูงสูงเก้าสิบหกเมตรต้นสนสูงสามสิบสองเมตรคำถามคือระยะห่างระหว่างเสาไฟกับต้นสนเนี่ยมีค่าเท่ากับกี่เมตรอย่างแรกที่น้องต้องทำน้องรู้ไหมนะครับว่าน้องต้องทำอะไรอย่างแรกนะครับคือวาดรูป เพราะถ้าสมมติน้องไม่วาดรูปปุ๊บน้องจะไม่สามารถรู้ได้เลยว่ารูปแบบที่น้องจะพิจารณาเป็นอย่างไรนะครับรูปแบบของเขาคือ นักเรียนในเรืออากาศอัคเดชอยู่ตรงนี้นะครับสมมติเป็น point point หนึ่งนะครับพี่สมมติเป็น A ก็ได้นะครับเขามองเห็นเขายืนห่างต้นสนสิบหกเมตรนี่คือต้นสน นะครับขออนุญาตวาดรูปเป็นต้นสนนะครับต้นสนเนี่ยระยะห่างเขานี่คือสิบหกเมตรนะครับยืนห่างสิบหกเมตรนะแล้วใช้กล้องส่องทางไกลเนี่ยส่องไปข้างหน้าจะมองเห็นยอดต้นสนอยู่แนวเดียวกับเสายอดเสาไฟแรงสูงนี่คือเสาไฟแรงสูงนะครับขออนุญาต วาดรูปเป็นลักษณะของเสาไฟแรงสูงแล้วกันครับตามรูปที่เราเคยเห็นกันบ่อยๆนะครับเสาไฟแรงสูงยอดเสาไฟแรงสูงสูงเก้าสิบหก ต้นสนสูงสามสิบสองคำถามคือระยะระหว่างเสาไฟแรงสูงกับต้นสนเนี่ยมีค่าเท่าไหร่คือระยะ x นะครับ ปึ๊บจากรูปข้างต้นพี่จะกำหนดจุดเพิ่มเติมนะ A อันนี้ B นี่ C นี่ D นี่ E พี่กำหนดแค่นี้พอแล้ว แล้วพี่จะมาสามารถวาดรูปสามเหลี่ยมนะครับ ซึ่งเป็นสามเหลี่ยมคล้าย สามเหลี่ยมคล้ายตัวนี้มีข้อดีอย่างหนึ่งคือ มันเป็นสามเหลี่ยมคล้ายที่เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถประยุกต์ใช้ทฤษฎีบทของพีทาโกรัสในการแก้ปัญหาตัวนี้ได้ด้วยนะครับ เขียนเหมือนเดิม A B C D และ E Echo นะครับปึ๊บดูระยะ เอ บี สิบหก นะครับ บี อี สามสิบสอง ทีนี้ตัว ซี ดี เก้าสิบหก คำถามคือไอตัว บี ซี เนี่ยหรือเป็นค่า x เนี่ยจะมีค่าเท่าไหร่ น้องก็พิจารณาสามเหลี่ยมคล้ายเลยนะครับ พิจารพิจารณานะครับ อ่าขอลบ ขอลบทาง ขอลบทางซ้ายนะครับ ขอลบทางซ้ายเพื่อเอารูปขวามาพิจารณาเขียนเป็นสมการทางด้านซ้ายนะครับ ถ้าสมมุติพี่เขียนว่านอนหารตั้งนะครับ อัตราส่วนด้านนอนหารอัตราส่วนด้านตั้ง มันจะเป็นนอนเห็นป่ะ เอ บี นอนเล็กส่วนตั้งเล็ก เอ บี ต่อ บี อี จะมีค่าเท่าไหร่เท่ากับนอนใหญ่ก็คือ เอ ซี นะครับ เอ ซี ส่วนตั้งใหญ่ก็คือ ซี ดี ทีนี้รู้รู้เลขอะไรบ้าง เขียนเข้าไป เอ บี ยาว สิบหก เห็นไหมครับ บี อี ยาว สามสิบสอง นะครับ เอ ซี นะครับ ไม่รู้ นึกออกป่ะ แล้วก็ ซี ดี สูง เก้าสิบหก นะครับ ก่อนที่น้องจะย้ายข้างนะครับ ย้ายข้างไปเพื่อตัดทอนเศษอ่าเพื่อเพื่อแก้สมการหาค่า เอ ซี นะ พี่ขอแนะนำว่าตัดทอนเศษส่วนก่อน สิบหก หนึ่ง สิบหก สิบหก สอง สามสิบสอง มันจะได้ หนึ่งส่วนสอง เท่ากับ เอ ซี ส่วน เก้าสิบหก เพราะฉะนั้นนะครับ เอ ซี จะมีค่าเท่ากับ เก้าสิบหก ยิงขึ้นไปคูณ สองมันหารจ่ออยู่ข้างล่างนะครับ เอ่อ เก้าสิบหก มันได้ สี่สิบแปด ถูกไหมครับ เอ ซี เนี่ยได้ สี่สิบแปด ทีนี้หลายคนเขาเรียกว่าอาการดีใจตรงที่ว่า เฮ้ย ผมหาค่า สี่สิบแปด ได้ปุ๊บ น้องไปดูตัวเลือกเลย กอไก่ ขอไข่ คอควาย งองู เขาจะมี สี่สิบแปด เนี่ยรวมอยู่นะครับ พอน้องคำนวณได้ สี่สิบแปด ปุ๊บ น้องเห็นว่าขอไข่ สี่สิบแปด ซัดเลย เกิดอะไรขึ้น ผิดนะครับ ผิดเพราะว่า ผิดเพราะว่าเขาต้องการหาระยะห่างระหว่างเสาไฟแรงสูงกับต้นสน อ่ะ ขอโทษนะครับ นี่คือเสาไฟแรงสูง นี่คือต้นสน เขาต้องการอยากรู้ว่า บี ซี เนี่ยยาวเท่าไหร่ใช่ไหมครับ แต่น้องคำนวณแล้วว่า เอ ซี ยาว สี่สิบแปด ด้วยความอารามดีใจ คิดว่า สี่สิบแปด เป็นคำตอบซัด ก็คือผิดทันทีนะครับ นั่นหมายความว่าเราต้องมาพิจารณาอีกทีนึงว่าทั้งหมดเนี่ย มันยาว สี่สิบแปด ถูกไหมนะครับ ตรงนี้มัน สิบหก ตรงนี้ สี่สิบแปด เพราะฉะนั้น x จะมีค่าเท่าไหร่ x ก็มีค่าเท่ากับ สี่สิบแปด ลบ สิบหก ตอบเท่าไหร่ครับ สามสิบสอง ซึ่งคำตอบมันง่ายมาก มันตอบ สามสิบสอง เห็นไหม พี่จะบอกแล้วว่าบางทีโจทย์สามเหลี่ยม โจทย์พวกพีทาโกรัสสามเหลี่ยมคล้ายนะครับ มันไม่ยากเกินไปถ้าเรามองออก คือเราสามารถมีมุมมองในการพิจารณาแล้วก็ทำได้นะครับ เอ่อ อย่าพลาดในจุดเล็กๆน้อยๆนะครับถ้ามีอะไรก็โทรศัพท์คุยสอบถามกันแล้วก็เรื่องเอ่อเรียนพิเศษก็ ติดต่อคุยสอบถามกันกับ Thai Cadet นะครับ Thai Cadet ยินดีเต็มที่ที่จะเตรียมนะครับน้องๆทุกคนและขอให้ทุกน้องทุกคนเนี่ยมีความขยันสนใจตั้งใจเรียนนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในการเตรียมตัวสอบ ข้อนี้จบเพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันข้อต่อไปครับ ด้วยความรวดเร็วนะครับกลับมาเจอกันที่ข้อห้าสิบสองซึ่งข้อห้าสิบสองเนี่ยเป็นการคำนวณตัวเลขธรรมดาเพียงแต่ว่ามันมีทริคนะครับมันมีทริคหรือว่ามันมีข้อที่จะต้องจำหรือข้อที่จะต้องพิจารณาอยู่นิดเดียวนะครับนั่นคือ operation operation คือการทำเครื่องหมายบวกลบคูณหารน้องอาจจะไม่รู้ว่าถ้าสมมุติว่ามีตัวเลขนะครับเจอกันอย่างเงี้ยนี่ตัวคูณนี่ตัวลบนะครับนี่ตัวบวกนี่ตัวลบนี่ตัวคูณลบคูณคูณลบลบคูณลบบวกลบคูณนะครับเราจะทำตัวไหนก่อนนะครับทีนี้เนี่ยพี่เอาสรุปสั้นๆเลยนะครับการคิดโดยลักษณะของเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าการเรียงลำดับคืออัลกอริทึมในการในการคำนวณไอ้พวกตัวเลขลักษณะนี้นะครับถ้าเจอบวกลบคูณหารอยู่ด้วยกันให้ทำคูณกับหารก่อนนะครับแล้วค่อยทำบวกลบทีนี้คำถามคือ คูณแล้วหารคูณแล้วหารหรือว่าหารก่อนแล้วค่อยคูณอันไหนถูกต้องนะครับพี่จะชี้ให้ดูนะครับสมมุตินะพี่เจอตัวเลขสองคูณสามนะครับหารสี่น้องดูนะสมมุติพี่เอาสองคูณสามก่อน นะครับพี่จะได้หกถูกป่ะหารสี่ก็มีค่าเท่ากับหกส่วนสี่เท่ากับสามส่วนสองถ้าพี่ทำหารก่อนพี่จะได้สองคูณนะหารนะครับสามส่วนสี่สังเกตนะแล้วสองตัดสองหนึ่งสองสองสองสี่มันจะได้สามส่วนสองสังเกตว่าการทำคูณก่อนหารหรือหารก่อนคูณคำตอบจะเท่ากันใช่ไหมครับทีนี้คำถามคือ ถ้าทำลบก่อนบวกบวกก่อนลบอะไรจะเกิดขึ้นดูนะเราไม่ได้สลับที่การบวกไม่ได้สลับที่การลบนะครับเพียงแต่ว่าเราจะทำอะไรก่อนกันนะครับสองบวกสามลบสี่ถ้าพี่ทำบวกก่อนจะกลายเป็นสองบวกสามเป็นห้า ห้าลบสี่เหลือหนึ่งถ้าพี่ทำลบก่อนสามลบสี่เหลือหนึ่ง สองบวกหนึ่ง สามขอโทษนะครับสามลบสี่เป็นลบหนึ่งสามลบสี่เป็นลบหนึ่งสองบวกลบหนึ่งก็คือสองลบหนึ่งก็คือเหลือหนึ่งก็คือทำอะไรก่อนก็ได้แต่ถ้า มีตัวเลขหรือตัวแปรเนี่ย มันบวกกับคูณอยู่ด้วยกันเช่นสองบวกสามคูณเจ็ดนะครับดูนะดูนะครับสองบวกสามคูณเจ็ดถ้าน้องทำบวกก่อนน้องจะได้สองบวกสามเป็นห้า ห้าคูณเจ็ดเป็นสามสิบห้าถ้าน้องทำคูณก่อนน้องจะได้สามเจ็ดยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสองเป็นยี่สิบสามสังเกตว่าคำตอบตัวนี้นะครับคำตอบสองตัวนี้มันไม่เท่ากันคำถามคือตัวไหนถูกนะครับคำถามคือตัวไหนถูกพี่บอกก่อนนะตัวถูกนะครับคือตัวนี้ เป็นเพราะอะไร เป็นเพราะการทำ operation หรือ algorithm ในการคิดคำนวณนะครับ เขาจะทำบวกอ่ะขอโทษนะครับ เขาจะทำคูณก่อนบวก เขาจะทำหารก่อนบวก หารทำก็คือทำคูณหารเนี่ยก่อนบวกลบนะครับ ถ้าสมมติว่ามีเครื่องหมายลบกับเครื่องหมายหารทำหารก่อน ถ้ามีเครื่องหมายคูณกับเครื่องหมายบวกทำคูณก่อน มีคูณนะครับ กับมีลบก็ทำคูณก่อนนะครับ สรุปง่ายๆ ทีนี้กลับมาดูที่ข้อเลยนะครับ ถ้าตื้อตื้อได้ A ตื้อตื้อตื้อได้ B ตื้อตื้อได้ C นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาถามว่า A บวก B ลบ C มีค่าเท่าไหร่ทำ A ก่อนนะครับ เจอ เนี่ยเห็นป่ะ นะครับ ค่อยๆค่อยๆทำนะครับ ค่อยๆแก้ตัวเลขนะครับ ลบนะครับสองคูณ A ลบเจลบเป็นบวก นะครับ อันนี้ใส่เครื่องหมายลบไปนะครับ C cat นะครับ บวกเจลบเป็นลบ แล้วคูณ D นะครับ ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ เป็น A เห็นป่ะปึ๊บ คำถามคือทำอะไรก่อน คูณกับบวก ต้องทำคูณก่อน A คือแปด สอง แปด สิบหก นะครับ สิบหก บวกลบสิบห้า ก็คือ สิบหก ลบสิบห้า เหลือหนึ่ง เหลือหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็นหนึ่ง ใส่ค่าสมบูรณ์ไป ติดลบอยู่ข้างหน้า ยังไม่ต้องทำอะไรมากนะครับ คูณกับลบทำอะไรก่อน ทำคูณก่อน d dog เป็นลบสี่ นะครับ d dog เป็นลบสี่ ลบตัวนี้อย่าเพิ่งมองนะ อย่าเพิ่งมองนะครับ อย่าเพิ่งมองนะ d dog เป็นลบสี่ สี่ อ่า ลบสี่คูณสามเป็นลบสิบสอง ถูกไหม เป็นลบสิบสอง พอลบสิบสองมาเจอกับลบตัวนี้ มันจะกลายเป็นบวกสิบสอง มันจะกลายเป็น c บวกสิบสอง c บวกสิบสอง คำถามคือ c คือเท่าไหร่ c คือยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกสิบสอง เป็นสามสิบสี่ ใช่ไหมครับ ตัวนี้ก็เป็นสามสิบสี่นะครับ ปึ๊บ ดูต่อ อ่า ค่าสมบูรณ์ของหนึ่ง absolute ของหนึ่งก็ได้หนึ่ง หนึ่งจะลบเป็นลบหนึ่ง นะครับ แล้วลบสามสิบสี่ ได้ลบสามสิบห้า นี่คือ A เห็นป่ะ A ออกมาแล้วเป็นลบสามสิบห้านะครับ ต่อไปดูตัว B boy นะครับ ต่อไปดูตัว B boy นะ A ลบ B ไม่มีปัญหา เพราะตัวนี้มันไม่มีคูณเข้ามาเกี่ยวข้องลบกันได้เลยนะครับ A เป็นแปด B เป็นลบสิบห้า แปดลบด้วยลบสิบห้าคือแปดบวกสิบห้า สิบห้าบวกแปดเป็นยี่สิบสามนะครับ จ่อไว้นะครับ เครื่องหมายคูณนะครับ สองคูณ d dog d dog เป็นลบสี่ สองคูณลบสี่เป็นลบแปด ถูกไหมครับ เป็นลบแปดนะครับ ลบด้วย c cat คือยี่สิบสอง เห็นไหมครับ ปึ๊บ ยี่สิบสาม คูณ absolute ของแปดก็คือแปด ถูกป่ะ ลบยี่สิบสอง มาเจอ operation ตัวนี้อีกแล้ว พอเจอ operation ตัวนี้ปุ๊บ คำถามคือคูณก่อนลบหรือลบก่อนคูณ คำตอบก็คือ คูณก่อน ถูกไหมครับ พอคูณก่อนปุ๊บ แปด สาม ยี่สิบสี่ นะครับ แปด สาม ยี่สิบสี่ นะครับแปด สอง สิบหกเป็นสิบแปดเป็นหนึ่งแปดสี่นะครับเป็นหนึ่งแปดสี่ใส่เครื่องหมายลบยี่สิบสอง หนึ่งแปดสี่ลบยี่สิบสองนะครับเป็นหนึ่งหกสองเก็บไว้ถูกไหมครับเป็นหนึ่งหกสองเก็บไว้ตัว b boy จึงเป็นหนึ่งหกสอง หนึ่งหกสองนะครับต่อไปเป็นตัว c cat นะครับต่อไปเป็นตัว c cat ตัว c cat เนี่ยก็คือ c ใหญ่นะครับ ลบกับคูณทำอะไรก่อนก็คือทำคูณก่อน b boy เป็นลบสิบห้าลบสิบห้าคูณสองลบสิบห้าคูณสองนะเป็นลบสามสิบลบสามสิบเจอลบเป็นบวกสามสิบก็เป็น c บวกสามสิบเป็นยี่สิบสอง นะครับบวกสามสิบก็เป็นเท่าไหร่เป็นห้าสิบสอง ใส่ absolute เก็บไว้นะครับใส่เครื่องหมายลบปึ๊บลบกับคูณทำอะไรก่อนทำคูณก่อนสองคูณ d dog d dog เป็นลบสี่ สองคูณลบสี่เป็นลบแปดลบเจอลบเป็นบวกเป็น a บวกแปด a เป็นแปด แปดบวกแปดเป็นสิบหกนะครับก็คือ c นะครับ c ตัวใหญ่นะครับ ตัวนี้ก็ถอด absolute คือค่าสมมุติออกมาก็ไม่ต่างกันนะครับห้าสิบสองลบสิบหกนะครับก็เหลือเท่าไหร่อ่ะสี่สิบหกเป็นสามสิบหกนะครับ c จึงเป็นสามสิบหก โอเคก็อย่างที่เราอย่างที่เราจดไว้นะครับขอกลับไปดูนิดนึงนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ไม่ได้จด A ไว้นะครับ A เป็นลบสามสิบห้า นะครับตัว A ตัวนี้ A ตัวใหญ่นะครับ ลบสามสิบห้าอย่างที่ทำไว้นะครับตัว B boy นะครับหนึ่งหกสองแล้ว C cat เนี่ยเป็นสามสิบหกเพราะฉะนั้น นะครับ A ใหญ่บวก B ใหญ่ลบ C ใหญ่ มันจึงอย่างที่พี่บอกนะครับทำตัวไหนก่อนก็ได้นะเป็นลบสามสิบห้า บวกกับ หนึ่งหกสองแล้วลบด้วยสามสิบหกคำถามคือถ้าเราสลับที่การบวกเนี่ยก็คือเราสามารถย้ายได้เป็นหนึ่งหกสองลบสามสิบห้าลบสามสิบหกจริงไหมนะครับลบสามห้าลบสามหกเป็นลบเจ็ดสิบหนึ่ง หนึ่งหกสองลบเจ็ดสิบหนึ่งจบเลยคำตอบออกมาแล้วสองลบหนึ่งเหลือหนึ่งนะครับหกลบเจ็ดไม่ได้นะครับก็ต้องยืมมานะครับเป็นเก้าสิบหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบจึงเป็นเก้าสิบหนึ่งทันทีนะครับซึ่งจะไปตรงกับตัวเลือกตัวเลือกใดก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้จุดสังเกตอย่างหนึ่งว่าถ้าเจอ operation บวกลบคูณหารนะครับให้ทำบวกลบที่หลังคูณหารหรือคิดง่ายๆว่าทำคูณหารก่อนบวกลบนะครับก็ข้อห้าสิบสองก็จบง่ายๆเพียงเท่านี้แล้วก็ถ้ามีอะไรก็โทรศัพท์คุยสอบถามกันนะครับส่วนว่า มีอะไรเพิ่มเติมก็สามารถเข้ามา discuss กันได้นะครับ Thai Cadet ก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมวิดีโอตัวนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะกลับมาเจอกันในวิดีโอชุดต่อๆไปขอบคุณครับ